สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JK เกษตรฟาร์มครับคลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาชม อนาคตพ่อพันธุ์ครับสายวินเชสเตอร์ครับ 99/3 นะครับเป็นเพศผู้ครับ1 ปีครับนี่ ท่านใดที่กำลังมองหาวัวพ่อพันธุ์ครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับตอนนี้ก็ ขวบพอดีครับนี่ สวยๆงามๆครับโครงสร้างกระดูก ลึงกระชับแข้งขาสวยครับ ไอตัว เมียนั้นก็เป็นแม่ของเขานะครับ นี่ครับแม่ก็สีแดงแม่เป็นกระทบครับกระทบลูกทบบาซินครับ นี่ท่านใดที่ มองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับสายวินเชสเตอร์ครับนี่ เ
ตัวนี้พ่อพันธุ์แน่นอนอยู่แล้ว
ป็นพ่อพันธุ์ครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับเลี้ยงไปอีก1
สายวิน
ปีครับหรือมันปีกว่าครับก็
ปีกว่า
ปีกว่าๆนี่ครับ พร้อมย้ายบ้านนะครับ นี่ ดูครับสวยๆงามๆครับ เร็วมานี่เร็ว มา เดินมานี่เร็ว
ทองเพชรทองเพชรทองเพชรมานี่มา
มา
อ่ะลุก
เอาเร็ว
ทองทองทองมาทองเพชรมาเร็วเร็วแม่มันทองม้วน ทองเพชร
มาเร็วมาเร็ว
มานี่เร็วมา
มา
มันตรงนี้อันนี้อาหารร่างอาหารนี่มันแล่มาเร็วกว่า
นี่ก็เป็นแม่ของเขานะ
มา ทองเพชรทองเพชรอ่ะเร็ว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  มา
เร็วมาเร็ว
ติดแม่นั่นเลย วันนั้นครูเขามาดูเขาเข้าไปเดินดูข้างในมัน <laughs> เดินแกก็เดินลูบเดินคำอยู่ ผมว่าดูได้รูปได้ถ้ามันเตะมาเอาตังค์กับผม ไปทำแผลบอกนี่เลย
แล้วพวกมาเอาไปเลี้ยงไหนฮะ
พวกผมไปปล่อยที่สวนครับ
นู่นนะ
ปราสาททมอนี่แหละ
อ๋อ
ใกล้ๆทำนบเลย สวนผมอยู่นั่น สวนยางสวนเลี้ยงวัวสวนยางเลี้ยงวัวทำนาทำสวนโอ้หลายอย่าง
นี่เอา
ผม
อ๋อที่แบ่งครึ่งหนึ่งปลูกข้าวไอ้นี่ก็เลี้ยงวัวนะ
โอ้นั่นแหละนั่นของ
ตัว
อ๋อ
ผมหมดเลยแถวนั้นน่ะ ขึ้นไปฝั่งนู้นก็ยางเหลืออยู่
อนาคตพ่อพันธุ์ครับสายวินเชสเตอร์ครับ ตัวนี้เปิดไว้ที่ 65,000 บาทนะครับ
ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับสนใจก็ต่อรองได้เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรแกไว้นะ นี่สายวินเชสเตอร์ครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์ครับนี่ สวยๆงามๆครับ โอ้โหสีสัน <laughs>
สีนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
หนังหนาบึกเลย
ลงมา หน้าสวย
สวย
ขุดเขา เรียบร้อย เขาทำเรียบร้อย
เดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรไว้นะครับ
เบอร์โทร
ครับ
0 0 9 0 9 9
099
387
387
อะไรวะอะไรโอ้จำไม่ได้ละบาท
<laughs>
โทรศัพท์อยู่ใส่บุ 3879975
9975
0993879975
นี่ครับเบอร์โทรนะครับท่านใดที่สนใจก็ ต่อรองกันเข้ามาได้ครับอนาคตพ่อพันธุ์ครับสายวินเชสเตอร์ครับ
คุยได้คุยได้คุยกันได้
คุยได้ครับคุยได้ครับ
แต่ถ้าอายุมากกว่านี้ไม่คุย
<laughs>
ราคานี้
ในช่วงนี้
ช่วงนี้คุยได้ครับแต่อย่าให้ถึงปี6 เดือนไปเลยไปไม่ได้
แต่สีเริ่มมาแล้วครับท้ายสูงกับ140แต่บึกเลยเนี่ยอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ท้ายบึกอยู่ นี่ยังไม่นี่นะถ้าอาหารหมดอยู่ตัวนี้เนี่ยโอ้โหจะบึกเลย
ดูลิงดูลิง
โอ้ให้กินหัวอาหารด้วย
ผมจะให้ดูลิง
กินอาหารครับไม่กินอาหารไม่เป็นอย่างนี้หรอก
อ๋อ อ๋อ
แต่อาหารผมก็บอกแล้วเมื่อกี้อาหารผมให้กินมันก็กินวันละถ้วยเช้าถ้วยเย็นถ้วยแต่มันกินเยอะ
อ๋อ
ต้องเสริม
ต้องเสริมหัวอาหาร
เสริมอาหาร เสริมซีพี่ครับนะแม่ก็ให้กินลูกก็ให้กินแต่แม่ให้กินตัวหนึ่งแม่กินซีเค แม่กินอาหารสำหรับวัวท้อง
โอ้
เข้าไปเลยเข้าไปแม่งก็บ่เป็นยังดอก
บึกเลยอะ บึกเลยอะ ดูท้ายมัน
มัน มีปัญหาไทยได้ เข้าไปได้
ลิงก็ได้
บัว
แข้งขาได้เอา โอ้งามๆเลยหล่อมาก
รอครับตัวนี้รอขนาดนี้ปีเดียวเองเท่ากับวัวผมตัวแม่2 ปี
นี่แหละ
อืม
หล่อมากเลยนะ
<laughs> ตัวแม่สาว2 ปีเพิ่งเข้ามัน <laughs> นี่มันสูงเท่าแม่มันแล้วนะนี่ใกล้ไล่เลี่ยกันแล้วนะกับแม่
โอ้คอยดูไอ้นี่ซุปเปอร์เอกออกมาเนาะ
อันนี้ซุปเปอร์ครับ
สวยเลยนะ แม่ก็ยาวพ่อก็ยาว
ครับซุปเปอร์ไว้ติดแล้วท้องเรียบร้อย เดี๋ยวรอดูผลงาน
เดี๋ยวรอดูผลงาน
ผมคิดว่าน้ำเชื้อก็พอๆกับพวกนี้พันกว่าพันกว่า
นี่ ในเขตอำเภอบ้านกวดไม่มีสายวินหรอกมั้ง
3,500ผมทับนี่วันนั้นแกมาทับผมบอกว่าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้แล้ว3,500ทับ 4,500อีกโอ้โห
อื ม
ผมว่าผมจะทับอีกสักตัวอยู่
ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็
ผมผสมอีกสักตัวอยู่ว่าแกว่า4,500 4,500 ก็สู้
กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง
ผมคิดว่าน้ำเชื้อมันเกรดพวก
JK เกษตรฟาร์มด้วยนะครับนี่
KF พวกอะไร
สายวินเชสเตอร์ครับ
ไม่ คนละเก
พ่อเป็นนอกนะครับ
อ๋อ
พ่อ
พ่อพันธุ์มันอันนี้นำเข้าตัวพวกเคเอก็นำเข้าแต่มันคนละเกรดคนละเบอร์กัน
อืม
ไอ้นี่ไม่ได้นำไอ้ตัวนี้วินไม่ได้นำเข้าพ่อพันธุ์นำเข้าน้ำเชื่อเลยตัวนี้
น่าจะหลายตังค์อยู่อ่ะน้ำเชื้อมัน
แกบอกแกตอนนั้นแกทับน้ำเชื้อมัน55แกทับ5,000
โอ้
น้ำเชื้อซื้อโลเดียวนะ5,000นะซื้อมาแล้วก็ให้หมอผสมอีกเขาก็เอาอีก2,000
ผ่าน
ตก 7-8,000 อ่ะ ค่าผสมนะ
ทุกวันนี้ไม่อยู่นะ
ทุกฮะ
ทุกวันนี้ไม่น่าจะอยู่นะหลอดขนาดนี้
ทุกวันนี้หาไม่ได้แล้ววินแกไปหาไม่มีเลย
ครับ
ไม่มีน้ำเชื้อมาแต่นอกไม่มีนำเข้าไม่มีนำเข้ามาได้ให้มีแต่ตัวอื่น บินไม่มี แกบอกแกหาอยู่ให้เขาสั่งให้เขามาอยู่แต่มันไม่มี มีแต่ตัวอื่น อันนี้แกก็เตรียมน้ำเชื้อไว้ผมตอนนั้นมันติดโควิดอยู่พอดีผมก็เลยไม่ได้ไปเอาน้ำเชื้อกับแกแกบอกว่าโอ้เสียดายเนาะผสมผสมซูเปอร์เอ็กก็ แล้วรอมันคลอดเดี๋ยวผสมใหม่ก็ได้แกเตรียมน้ำเชื้อไว้ให้อยู่ดูตัวไป น้ำแกถังแกซื้อถังน้ำเชื้อเองเลย
เดี๋ยวค่อย
แกจะซื้อน้ำเชื้อสั่งน้ำเชื้อพวกสี่
แม่ของเขาก็อุ้มท้องซุปเปอร์เอ็กซ์ไว้นะครับเนี่ย
ดูไม่ดื้อด้วย
ผมซุปเอกไว้
นิสัยดีเนี่ย
4 เดือน
ดูนิสัยดีมาก
จะ 5 เดือนแล้ว
นิสัยดีนะ
นิสัยดี
นิสัยดีครับแม่มันก็นิสัยดี
นั่นแหละมันถ่ายทอดพันธุกรรมไงแม่มันนิสัยดี
อืม
โลกออกมานิสัยดีครับ
โอ้แต่ผมเอามาแรกผมอาบน้ำให้ยืนให้อาบให้นี่คุยเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ผมไม่ค่อยได้อาบหรอกเดือนหนึ่งผมก็ไม่ได้อาบที่ผมมันงานเยอะติดธุระหลายอย่าง นี่จะมาจากเลี้ยงวัวก็มาติดเนี่ย หลาน
เลี้ยงร้านต่อ
โอ้บึกเลย
ยายก็ทำกับตอนเย็นยายก็ทำกับข้งกับข้าว
อันนี้ขนาดอยู่ในคอกเนี่ยถ้าออกไปข้างนอกอีกยิ่งบึกกว่านี้
มาติดหลานเนี่ย
อืม
มันถ้าออกข้างนอกนี่เดินเนี่ยโอ้โหตามทางนี่
ขนาดยิ่ง นั่นแหละยิ่งบึกกว่านี้
ถ้าอยู่ในคลองนี่มันมองไปมันตัวเล็กเนาะเหมือนรถอยู่
นั่นแหละมันเป็นเล็ก ต้อง
วัวอยู่บนรถอ่ะ
มาดูตัวจริงอ่ะต้องมาดูตัวจริง
ต้องดู
เรา
อืม
ตัวจริงถึงจะรู้ตัวจริงก็ปล่อยออกมาไปปล่อยบนตรงนั้นก็ได้
จะจริงเอาข้างนอกมา นั่นแหละ
อืม
ให้มันเดินแถวๆนี้มันก็เดิน ผมว่าหน้าแล้งนี้ผมจะปล่อยไปเลี้ยงกับเพื่อนอยู่ไม่รู้จะไงลูกสาวแม่เอาออกบอกว่าออกไปแล้วมันจะติดเอาออก
แล้วพรุ่งนี้
ตอนแรกว่าจะปล่อยไปเลี้ยง
เอาออกไม่ได้หรอก
เอาออกแล้วมันติดอยากออกแล้วเราเวลาจะขังมันไม่อยู่
อืม
นี่ครับ
มันจะร้องสิตอนขัง แต่นี่มันติดไม่ออกแล้วมันก็ อย่างนี้ ออกมา ออกมา 3-4 วันแรกกินนมไม่ได้เลยผมต้องอุ้มกินนมโอ้ยตายตายแบบนี้ แบบ หนึ่งน้ำเชื้อหนึ่งน้ำเชื้อมัน
ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ไม่เหมือนพ่อพันธุ์พวกบ้านเรานะ มันจะโตตัวมันนี่